สวัสดีครับ เจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกเช่นเคยครับ มีพี่น้องอยากให้รีวิวห้องพ่นให้ครับ จัดไปครับ ห้องพ่นนะครับ มีหน้ากว้าง 4 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวลึก 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 นะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ เป็นเหล็กบางนะครับ เหล็กบางกล่อง 1 นิ้วนะครับ เหล็กบางกัลวาไนซ์กล่องบางนะครับ เน้นราคาถูกนะครับ ค่าเหล็กนะครับ หมดไปประมาณ 4,000 บาทนะครับ เฉพาะค่าเหล็กนะครับ ต่อไปครับ พลาสติกหนานะครับ ที่ใช้คลุมผนังนะครับ อันนี้จำไม่ได้ไม่แน่ใจนะ น่าจะ 120 ไมครอนนะครับ ม้วนละประมาณ 500 บาท ซื้อที่ไทยวัสดุนะครับสำหรับพลาสติกคลุมห้องนี้หมดไป 2,000 กว่าบาทนะครับ 4 ม้วนนะครับ 2,000 กว่าบาท 2,000 กลางๆนะครับประมาณ 2,500 ต่อระบบไฟส่องสว่างนะครับ ใช้ 8 หลอดนะครับ ฝั่งละ 4 ฝั่งละ 4 นะครับ หลอดหนึ่งเท่าไหร่อะ เท่าไหร่วะ 100 กว่าบาท 150 หรือ 180 นี่แหละ ใช้ 8 หลอดนะครับสำหรับหลอดไฟ ตัวพัดลมระบายอากาศนะครับ ติดไว้ด้านหลังแบบนี้ เลยจากพื้น 50 เซนนะครับ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง เท่าไหร่เนี่ย 20 ไหม 26 27 นิ้วไหมนะครับ ราคา 3,800 บาท ซื้อที่ตลาดรังสิตนะครับ ระบบควบคุมนะครับ จะเป็นสวิตช์ตัวเมนนะครับ แล้วก็มี อันนี้คือไฟส่องสว่างนะครับ อันนี้คือพัดลมนะครับ เปิดมันก็จะดูดระบายอากาศออกไปได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ลักษณะการถ่ายเทอากาศนะครับ ข้างบนจะเป็นรูนะครับ ใส่ตะข่ายกั้นไว้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ลองใช้งานดูแล้วก็โอเคอยู่นะครับ ลมจะดูดด้านบนแล้วก็เฉียงไปหาพัดลมด้านล่างนะครับ เติมอากาศเข้าข้างบนแล้วก็ผ่านด้านล่างนะครับ เพื่อให้กดละอองสีลงไปด้านล่าง จะช่วยให้ระบายเร็วขึ้นนะครับ ไฟนะครับ ไฟเนี่ยจะเป็นการทำปลั๊กออกมานะครับ แล้วก็เสียบต่อพ่วงกับปลั๊กพ่วงได้เลยนะครับ ระบบไฟจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตรงเพดานนะครับ ตรงเพดานเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ยังใช้พลาสติกอยู่ แล้วก็จะมีเชือกนะครับ ถักระหว่างช่องเหล็กนะครับ เพื่อกันไม่ให้พลาสติกมันหุบลงมาเป็นท้องช้างนะครับ นี่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตอนนี้ ค่าใช้จ่ายในการทำห้องพ่นสีห้องนี้นะครับ ซื้ออุปกรณ์นะครับ หมดไปทั้งหมด 12,000 หน่อยๆนะครับ 12,000 หน่อยๆ แล้วก็ค่าแรงช่างทำอีกประมาณสัก 4-5,000 ประมาณนี้ สรุปแล้วก็หมดไป 15,000 16,000 นะครับ แล้วก็ได้ห้องนี้มาใช้งานก็โอเคนะครับสำหรับวิธีการใช้งานก็ใช้งานพ่นมินิคันนี้ก็ใช้ห้องนี้นะครับ โอเคครับผม รายละเอียดโดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวห้องพ่นราคาถูกครับผม